สวัสดีตอนเช้าทุกท่านทุกคนครับ เอ่อวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่พักสงฆ์หลวงตานะครับ เอ่อแล้วก็หลวงตาวันนี้ท่านมา รับนิมนต์ฉันภัตตาหารเช้าที่อำเภอธาตุพนมนะครับในตัวจังหวัดนครพนมในตัวอำเภอนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เอ่อเมื่อวาน เมื่อวานก็พอลงวันที่ในหัวเรื่องเสร็จปุ๊บก็ บอกว่าวันที่สิบเก้าต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับมี ท่านผู้ชมทักทายมาหลายท่านทีเดียวนะครับว่า คุณก้องลง ลง วันที่ผิดนะครับลงวันที่ผิดนะครับท่านผู้ชม วันนี้อันนี้ก็แม่แก้วกับคนหลานตัวน้อยเมื่อคืนไปทำวัดเดี๋ยววันดีแม่แก้ว ครับที่บ้านหนองพะตบนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของบ้านนะครับท่านผู้ชมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าหลวงตา นะครับ อยู่ที่ตัวอำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้หลวงตาเพิ่นทั้งลงมาถึงนะครับสักครู่นี้เองครับท่านผู้ชม ก็ได้มีโอกาสได้มาอนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าของบ้านอันนี้เป็นคุณพ่อพันธุ์อาสวัสดีครับลุงวุฒิสวัสดีครับมาตอนไหนเนี่ย มามามา ว้าว <laughs> ลุงวุฒิอยู่สกลนครก็มาครับได้ยินข่าว อนุโมทนาสาธุบุญกับลุงวุฒิ ได้ยินข่าวหลวงตาท่านจะมาภัตตาหารที่นี่เดี๋ยวเราจะดู ดูบรรยากาศญาติธรรมที่เตรียมอาหารนะครับถวายภัตตาหารหลวงตา อันนี้เป็น บ้านนะครับบ้านเป็นลูกชายของลุงพันธุ์ เมื่อวันที่สิบ เมื่อวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามคราวที่แล้วหลวงตาท่านก็รับ นิมนต์เหมือนกันนะครับ ฉันภัตตาหารที่บ้าน อันนี้ญาติธรรมกำลังเตรียมตัว ที่เดินเดินเดินทางตามมานะครับจากที่ อำเภอโพธิ์สวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ชม สวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ นะครับอันนี้คือคุณแม่ท่านเป็นคุณแม่เจ้าของบ้านยังไม่เห็นเจ้าของบ้านลูกชายเลย วันนี้ ขออนุญาตนะครับ หลวงตา เจ้าของบ้านลุงพันธุ์ก็มานะครับแล้วก็คงจะถวายภัตตาหารที่นี่นะครับ วันนี้ก็จะมี หลวงตาแล้วก็พระเอกแล้วก็สามเณรมิวมาด้วยสามรูปนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องกับเจ้าของบ้านที่มาด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเจ้าของบ้านท่านกำลังเตรียมภัตตาหารอยู่นะครับ ลุงมั่นลุงยนต์ก็มานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูรอบๆบริเวณบ้านท่านเจ้าของบ้านก่อนนะครับโนนสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> บ้านท่านจัดได้สวยงามนะครับ เรามาทำบุญที่บ้านท่านอนุโมทนาสาธุก็บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นมงคล มีบุญ มีบุญวาสนา <laughs> พูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวถ้าหลวงตาท่านไป ช่วงธุดงค์ท่านก็จะไม่ได้รับนิมนต์ฉันภัตตาหารที่บ้านหนึ่งบ้านใด นี่ผมมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเป็นคลิปวิดีโอนะครับผมไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าหากว่า หลวงตาแล้วก็เจ้าภาพทำพิธีเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมดูถ้าทางพิธีเตรียมพร้อมแล้วก็จะได้ให้ท่านผู้ชมติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ท่านที่ ดูอยู่นะครับก็อันนี้เป็น ของช่องก้องสุริยาชาแนลนะครับเด้อถ้าดูช่องอื่นที่เอา คลิปของทางช่องไปลงนะครับอันนี้ท่านเจ้าของบ้านสวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้มาบุญแล้วก็มักสิคุยงานน้ำพร้อมเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ท่านเจ้าของบ้านนะครับ ก็อันนี้ให้ดูบรรยากาศสั้นๆก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไอ้ที่ว่าในคุยกับ เออเข้าใจกันแล้วเนาะ พอของที่ว่าน่ะเออเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกับเราแล้ว ผมเอาให้เราแล้ว
อืมท่านก็มา อ่า เป็นลูกชายของลุงพันธ์นะครับท่านมานิมนต์หลวงตาและท่านก็มี บ้านที่บ้านพักที่ในอำเภอท่าพนมนะครับจังหวัดนครพนมที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นการขึ้นบ้านใหม่นะครับท่านผู้ชม ส่วนวันก่อนนี่เป็นของคุณพ่อหรือคือลุงพันธ์นะครับคนนี้นะครับคนที่เนี่ยเสื้อสีขาวแขนสั้นนะครับ ก็นี้ให้ดูบรรยากาศญาติธรรมนะครับที่กำลังเตรียมพระทหารถวายใส่บาตรหลวงตาอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลวงตาท่านบิณฑบาตเราจะทำการไลฟ์สดให้ดูนะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก เสร็จ นะครับเสร็จจาก เสร็จจาก เราทำบุญตักบาตรกับเจ้าภาพเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็จะ ผมก็จะหาเวลาไป ก็ไม่ใช่หาเวลาคือเราจะไปกราบไหว้พระธาตุพนมนะครับ เราไปจะกราบไหว้พระธาตุพนมนะซึ่งอยู่ใกล้ๆแค่นี้ห่างไม่กี่ร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะไปถวายทำบุญถวายพระรูปกับ ท่านรองเจ้าอาวาสนะครับ หลังจากนั้นก็ถือว่า วันนี้เราทำบุญสอง สอง สองแห่งนะครับเราทำบุญสองที่นะครับบุญใหญ่สองที่ ไหว้พระธาตุพนมแล้วก็ถวายพระพุทธรูปด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมจะถ้ามีโอกาสคิดว่าน่าจะมีนะครับผู้ชมจะคือตั้งมีความตั้งใจบอกว่าอยากจะไปทำ อะไรนะครับทำเอาคลิป ดูเกี่ยวกับพระธาตุที่สำคัญสำคัญในพระธาตุพนมแล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญของใน จังหวัดนครพนมด้วยนะครับมีหลายๆมีหลายแห่งจะเป็น ที่ ตัวจังหวัดนะครับริมแม่น้ำโขงก็มีรูปปั้น พญา นาคราชนะครับ เดี๋ยวจะไป ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเพื่อจะได้ เห็นภาพที่นครพนมริมโขงที่ติดกับสปป.ลาวนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับขอบคุณที่ท่านกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากอันนี้เป็นสะพานบุญเป็น กิจของหลวงตาที่มาวันนี้นะครับท่านมา นิมนต์นะครับฉันภัตตาหารเช้าที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีญาติธรรมจากอำเภอพลสวรรค์นะครับมาร่วมทำบุญด้วยนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็ตามมาทำบุญ เจ้าของบ้านเจ้าภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม อนุโมทนาด้วยกันนะครับขอให้ท่านจงมี ส่วนร่วมแห่งบุญนี้นะครับทุกท่านทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุขอบคุณครับ